วันนี้เราจะ ฉลองปีใหม่ที่ยังไม่ใช่วันปีใหม่
วันที่เท่าไหร่
เรานึกว่าวันนี้วันปีใหม่อ่ะ พ่อ ยูบอกว่าจะถ่ายคลิปถึงเที่ยงคืนอ่ะ
ถ่ายเป็นช็อตๆไป
ถ่ายช็อตๆตรงเที่ยงคืน
ถ่าย
แล้วนี่เดี๋ยวให้ที่ทำงานของพี่ภูมิแล้วก็ที่
ช็อตช็อต
YouTube ที่เล่นเกม
ช็อตเกี่ยวกับโน่นจะช็อต
นี่ดูไหมลบไหม แล้วจะทำอะไรต่อ
ต่อว้าว
จะทำอะไรต่อ
ฮะ
จะทำอะไรต่อ
ออกกำลังกาย
ขี่จักรยานเล่น
ไปดูเลย บ๊ายบาย
เห็นหรือเปล่าเนี่ย เห็นเปล่าล้างหน้ามา ล้างหน้ามา
วันไทยวันไหนนี่
ใส่แมสเพื่อป้องกันโควิด
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดล็อกยังห้องใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วไมค์มันได้ยินหรือเปล่า
เปิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ้างั้นก็จะต้อง
พี่ ปรับเบาะไว้เหรอ
<laughs> มั้ง ไม่ได้ปรับ ก็ปรับนั่นแหละ พี่ภูมิ ถ้างั้นพี่ภูมิต้องพูดเสียงดังๆนะ
มันได้ยินอ่ะ
โอเค เอาพูดเสียงดังๆดัง iPhone 13อ่ะ
มันแม่เหล็กอ่ะ ถ่ายมัน ไปซิ่งกัน
เออ
อุ้ยหนาวหนาว
เออ หนาว
เย็นเลยเย็นเลย
หนาวหนาว
ว้าวว้าวว้าว้
โอ
เอาละนั่ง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 
หนาวนะเนี่ย ไม่มันต้องยืน
นั่ง โอเคเดี๋ยวพี่ถ่ายไปทางนี้ด้วยนะ ไหนเป็นไงบ้างนะนี่ถือไป ทึบ
ไม่เพื่อความปลอดภัย
โอเค โอเคเพื่อ
พิมพ์ต้องยืน
โอเค กล้องสั่นนิดหน่อยไม่เป็นไร มันไม่กันสั่น ลมเย็นดิ
ใช่ นี่พาทัวร์หมู่บ้าน
โอ้โหทัวร์ที่ไหนวะเนี่ยยังขังเลย
ก็มันเห็นไหมอ่ะหมู่บ้านอ่ะ
ไม่เห็น
เห็นทั่วเลยอ่ะ
เย็นเลยแต่ตรงนี้ไม่เย็นละไปเย็นละ
ก็ต้องขับซิ่งๆดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถมารถมาเย้ยรถจะออกรถออกว่ะ โอเครถออกปล่อยไปปล่อยต้องใช้สมาธิ
น้องพิมก็ต้องจับตรงไหล่อุ้ม ตะวันมาแล้ว เนี่ยนี่ดูตะวัน
ตะวันแตะมือ
มือ
<laughs> เก่งเว้ย เก่ง เฮ้ย นี่นมโจด <laughs> มีคนอยากเห็นนมโจดพูดดิได้ป่ะ
น้ำโจดพูดผิด
นมสด
เพราะว่าน้ำโจทย์
เอ้ เว้ย สาวกล่องแล้ว นี่ที่เต้นไง
I love you พ่อรักตะวันนะครับ <laughs> ยิ้มยิ้ม
ตอนนี้ก็อาอู
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาไปใกล้เดี๋ยวกล้องไหม้
อืม อร่อยมาก เดบิตอะอร่อยมาก
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เกมต่อไปเกมอะไรก็ไม่รู้ ที่จะคิด
เกมตักเงินตักทอง
ตักเงินตักทอง
เป่ายิงฉุบ
หาผู้เล่นคนแรก โอ้
เอาปิดตาพี่มาแอบพี่มาก่อน
เอาปิด
คนแรก
ปิดปิดให้ติดเอเช็คดิ
ปิดให้นิดเดียว
ปิดให้
ไม่เดี๋ยวไม่ต้องเลย
แล้ว เกมนี้กี่นิ้วกี่นิ้ว
หมุน
ห้า
โอเค
หมุนหมุนหมุนพี่ภูมิ5 รอบ หนึ่ง10 รอบ พอพอพอ
อ้าว
<laughs>
เดี๋ยวคอยฟังสัญญาณเดี๋ยวอย่ามาจับคอยฟังสัญญาณ
เฮ้ย เอาอยู่ตรงไหน
ตักแล้ววิ่งออกนอกโต๊ะเลยถึงจะได้เอ้าทำไม่ได้
จับนี่จับอย่างนี้
หรือตักใส่อะไร
เอ้ยอ้าวอ้าวตัก
ตักเลย
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย
เอาใหม่
เอาอีก
เอาอีกตัก
เอาอีก
ตักอีก
สอง
ตักตักอีก
สามหยิบไปหรือยัง เจ๊
ช้อน
เก่งมาก
โอ้ หมดเวลาหมดเวลา
ได้
เดี๋ยวมี
เร็ว
ตามพี่ภูมิ
เดี๋ยวหมุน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 
ไอ้ไม้อยู่ไหน
เดี๋ยวใจเย็นหมุนก่อน
ไม่ต้อง
เดี๋ยวล้ม
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่มาขับ
ไม่งั้นมันตักไม่ขึ้น
พอพอ เอาผัดกะเพราหน่อยเอาผัดกะเพราหน่อย
ตักตักตัก
หนึ่งสองสาม
ตักบ่อยๆตักบ่อยๆตัก เดี๋ยวหมดเวลานะตักบ่อยๆตัก
เอาใบไม้ไหม
ตักแล้วเทออกแล้วโต๊ะแล้วแล้วแล้ว ตักแล้ว ตัก ตอนแล้วตอน เกือบแล้วแล้ว
โอ้โห
ลงมาอีกค่ะ ลงมาอีกค่ะ
เอ้า
พิมพ์ตามเดี๋ยวก่อนไม่ยอมเลยเอาไปแบงค์20
เอา
เล่นหลายรอบเลยเวียนเล่นหลาย
ได้100ก็ยังดี
เก็บไว้เก็บไว้
2 3 4 5เอาพอ
เกียร์ไม่เอานะขี้เกียจตกไม่เอานะ
เอาที่ตักเลย
หนึ่งโอ้
ย โอ้ย โอ้ย ได้เยอะมาก โอ้ยเยอะมากเยอะมาก หมดเวลาหมดเวลา
โอ้โห
โชว์กล้อง
อุ้ยพิมพ์ได้60แล้ว
ง้อยกลับบ้าน
นี่
เราจะมาเล่นเฮ้ยดนตรี ไม่ฉลองตอนเที่ยงคืนแหละ
เอายัง
เอาเลย เดี๋ยวเดินไปทางไหน
เดินไปนู้นดิ
ฮะ ทางไหนทางไหนเอาก็เดินทำใจเอาแล้วนะจะเปิดเพลงแล้วนะ หนึ่ง
เดินไป
อ้าว
ดูเพลงช้า เอาเพลงมัน เพลงจ้าจ้าเพลงจ้า
สังเกตนิ้วอยู่นะ
ไว้ตรงนี้ว่าง โอ้ยเพลง
เอาใครใครใคร ใคร อ้าว
หนึ่งตัว
มึงจะกัดตัวใหญ่ไม่ได้
มันไม่มีโอ้
เพลงมัน
เร็วๆหน่อยดิเอาเพลงเร็วๆหน่อยเพลงอะไรพี่พงเพลงอะไร
จี้จ๊ะ
อ้าวต่อนะ
เพลงที่ตะวันเต้นนะเพลงอะไร
เดี๋ยว นี่ต้องกั้นระหว่างสองคนเนี่ย
อย่าดันพี่
พี่ค่ะ
โอ้นั่งที่หลังเพื่อนเลย
อ่ะไอ้เอ๋ไปไอ้เอ๋ไปอยู่
ไปแย่งทีมแล้วจะกลับมาแย่งโอ้ก็ไม่ทัน
ขอเดาเลย
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามยุ่งกับกรรมการ
ขอเดาเลย ตอนนี้ยิมแพ้
อ่ะต่อเลยเร็ว
100 เอาพี่วางพี่วาง ยัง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 
ทีมจับไว้
พี่จะยกเก้าอี้ติดตัวไปเหรอ
อ่า
โอ้ย
โอ้ย
ไปไป ไปดิ ไปดิ มึงจะแข่งรอบสอง มึงจะกลับมาในรอบสอง ไปดูนะ
ไม่ยอมให้หรอกนะ
พิมสู้สู้พิมสู้สู้ ไป เอามือแตะไปด้วย
เดี๋ยวคนหยุดเพลงเขาจะหยุดตอนก้นใครวะมันต้องดูคนหยุดเพลง
โอ้ย
ขอบคุณครับ
เจ๊หันหน้ามาหน่อย
พี่หันหน้ามาก่อนเร็วหนึ่งสองสามเย้
โอเคขอบคุณค่ะ ตะวันเป็นกำลังใจให้ทุกคน สวัสดีจ้า
ตัวยัง
ไปดิตอนนี้ตอนนี้
ไม่เดินเลย
โอ้ยไม่เดินเลย
แรงอ่ะ
ไม่เดินเลยอ่ะ
ยังมีเคล็ดลับ
เดินดิ
เอา
อ้าว
เก้าอี้ของแข็ง เฮ้ย
เอานานๆหน่อยนานๆหน่อยอยากให้
เอาไม่มองนี่อ่ะ ไม่มองนี่อ่ะ
มึนหัว อย่างน้อยตังค์ก็พี่ก็เก็บไว้ที่ผม
เป็นเอกฉันท์ครับและแล้วพี่
จ้า
พี่รางวัลไม่มีแล้ว รางวัล
เอาตังค์มา
รางวัลเร็ว
จะแข่ง
นู่นอยู่นู่น
รางวัลอ่ะ รางวัลอ่ะ
มอบ
เอามอบให้พี่ภูมิมอบ
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปให้พี่ภูมิมอบ
เหมือนกับตังค์
มอบด้วยความแค้น
อ้าว
มอบด้วยความเจ็บใจ
อ้าวมอบแล้ว
ส่งซิกกันหรือเปล่าคนละ50ส่งซิกกันหรือเปล่าคนละ50
ไม่
มอบด้วยความเจ็บใจเหรอ
จับใจล้วน
เป็นไงครับ
ยังไม่ได้หน้าหนึ่ง
ไม่ได้
มึนหัว
แชมป์
ฉลาดหรือเปล่าจับฉลากหรือเปล่า
ไม่ดีใจเลยอ่ะ
โอ้โหนี่คนแชมป์คนแรก
เย้ใครชื่อตะวันยกมือขึ้น
สวัสดีครับ
ได้เวลาสนุกแล้ว
ว้าว
เดี๋ยว
หยุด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 ได้แล้วปุ้มหิวคอ
ถ้าพี่ภูมิไม่จับคนแรกเดี๋ยวเบอร์7เบอร์8ไม่อยู่นะ
มึงจะจับคนที่สอง
แล้วให้ใครคนแรก
ใครก็ได้ ขอคน
เลยไป
ไม่เอา
ทีมจับคนแรกไหม
เก็บไว้
จับคนแรกเลยเดี๋ยว
ก็ได้
โอ้โหเป่าตุ้งเลย
เอ้ย ฝากหน่อยจับเองแต่จับ
ห้ามขโมยนะ
ไม่มอง
เขาจับกันแล้วนะ1 2 3อ้าว
หมายเลข5
ไป ทีมหาแล้วของปู
ไอโฟนหมดกัน
เราจะแกะเลย
อ้าวหันหน้ามาทางนี้สิ
หันหน้าทางนี้
เดี๋ยวดูหน้าก่อนดูหน้าคนได้รางวัลอ่ะ
ได้ เอาต่อเพราะว่าพี่ภูมิจับได้ปู่จับ
7กับ8 7กับ8 7กับ8
ทีมคนแก่ทีมไปดูคนละ
ของพ่อของพ่อได้โฟน
ถามจริง
แลกกันกูใช้ไม่เป็น ไม่รู้
เอาไม่เอา
แกก่อน
เดี๋ยวพ่อบอกจับ
พ่อ
แกรอเลย
ได้พีไหมโชคดีนะ
ให้พ่อหลวงพิมพ์แกะ
ได้พีรู้ไหม
โอ้ โอ้เดี๋ยวแกะพร้อมกัน
ของพ่อ
พร้อมกัน
เบอร์3ของพ่อได้3
สาม
อาเอ๋เหรอ ไม่ใช่ของลุงตู่
โอ้ยของ
ให้ตะวันจับให้ตะวันมอบ เอาไปให้เหรอ เย้ อ่ะ ตะวันจับ
ขอดูหน่อยค่ะ โอ้มาไปแก่เรียกของพ่อ เดี๋ยวตะวันจับ
ให้โอจับได้
จับมา
เอานี่เอานี้นะ
คงได้ของแบบว่าก่อสร้างมั้ง
อันนี้นะ
เดี๋ยวแกะพร้อมกัน
เดี๋ยวแกพร้อมกัน
เดี๋ยวแกพร้อมกัน
อ้าวลุงตู่ได้เบอร์4กลับไปเบอร์4
ของพี่ปู เอามอบหน่อย
จับต่อดิ
ลุงตู่ได้
อ้าว
อ่า
ก็ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม เอ๊ะทีนี้ก็ต้องเริ่ม
อันนั้นไม่ต้องแกะ
นี่ได้ของใครอ่ะ
โอ้โห
อ่ะเราไม่ผมจับแล้วอ่ะ
ภูมิคนแรกจับเปิดไง
จับ
ไม่เกี่ยว
ไม่อยากจับเปิดแล้วหน่อย
ก็ต้องเริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลย
มา
มาเริ่มใหม่หมดเลย
อาจารย์จับของแม่ของแม่อ่ะ
เริ่มใหม่
จับไม่ได้
เดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ยทำเหมือนมันไม่เกิดขึ้น
อ่ะ
ใครจับไม่ได้
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เปิดเลย เดี๋ยวก่อนที่
เดี๋ยว
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งพิมพ์
เอาไปมาสิ
เรียบร้อยอ้าว
ยาจับ ยายได้เบอร์7เบอร์7
ยายได้10เหรอ
เบอร์7 7 7
โอ้โห
โอ้
อันนี้6หรือ9
พี่ภูมิ6หรือ9
ไม่มีขีดนี่6หรือ9
ใครจะไปรู้อ่ะ
อ้าว
เอาทำเบอร์
ก็บอกให้ขีดข้างล่างด้วย
เอาไปดูนั่นไงไม่มีขีด
มันเหมือนกันนะพี่ภูมิ
เอาไม้จับม้วนไม้ ขีดอันนี้
ไปก็ข้างนี้แหละ ยังไม่มองนะ
แบงค์ก็ว่ามันเบาๆแบงค์แถมโทรศัพท์ปะเนี่ย
แบงค์
โอ้มีอีก
โอ้พิมชอบเลยเนี่ย
หมดแล้ว
เนี่ยพิมชอบเนี่ย
อันที่พิมพ์ให้เนี่ย
ปูทิ้งไปเหรอ
ดูของพิมพ์